สวัสดีจ้า สวัสดีโสมๆ นะจ๊ะ ไม่ได้แต่งหน้าจ้ะ ไม่ได้แต่งหน้านะจ๊ะพี่น้องนะ มากินอาหารเช้าจ้ะ ตอนนี้ก็มากังวลจ้ะ เพราะว่าลูกสาวไปตรวจมา3 วันแล้วผลยังไม่ออกจ้ะ ผลยังไม่ออกว่าติดหรือเปล่า ทีนี้เราก็มากังวลว่าเรากลัวเราจะติดด้วยไง ก็ต้องรอผลของลูกสาวออกก่อน ก็จะออกวันนี้หรือไงเนี่ย ไม่รู้มันหลายวันแล้วนะ วันนี้วันที่4แล้วผลยังไม่ออกเลยจ้ะ เดี๋ยวให้ลูกสาวตื่นก็จะถามว่าผลเป็นยังไงบ้าง เพราะกลัวว่าจะติด ถ้าเกิดติดเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ติด เราต้องไปตรวจไง เราต้องไปตรวจแล้วทีนี้ก็ต้องมากักตัวทำอะไรอีกพี่น้อง กลัวจะติด ไม่ใช่อะไรพักนี้ เมื่อวานมา2 วันเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายจ้ะ รู้สึกไม่ค่อยสบายนะ มารู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ไม่ได้เป็นไข้เป็นหวัดอะไรหรอก แต่รู้สึกตัวว่าไม่ค่อยสบาย กลัวจะมาติดด้วยจ้า รู้สึกว่ามันไม่สบายตัว มันเมื่อย แล้วมันมีบางทีมันแน่นหน้าอกจ้ะพี่น้อง บางทีมันแน่นหน้าอก มันไม่รู้เป็นอะไร นอนกลางคืนก็แน่นหน้าอกจ้ะ ไม่สบายจ้ะ ก็เลยเนี่ยตื่นมาเช้านี้ก็เลยไม่ได้แต่งหน้าแต่งอะไรจ้ะพี่น้อง มันรู้สึกไม่ค่อยดีจ้ะ ว่าตัวเองก็ไม่ค่อยสบายอยู่แล้วไง โอ้ยผมขาวค่อย ไปย้อมมาเนี่ยยังไม่ถึง2 เดือนเลยเนี่ย เริ่มขาวแล้วเนี่ย ผมขาว เฮ้ยก็แก่แล้วเนาะ มันขาวไวเหลือเกิน ยังไม่ถึง2 เดือนเลยเนี่ย ย้อมไป ขาวอีกแล้ว ข้างในยิ่งเยอะ ข้างในเนี่ยขาวโพลนแล้วเนี่ย ข้างในก็ขาวจ้ะ ต้องไปหาซื้อที่ย้อมผมมาอีกแล้ว จะย้อมสีอะไรดีมันถึงจะปิดไอ้ผมขาวได้เนี่ย จะย้อมก็จะทำเองนี่แหละ ไปให้เขาทำมา ไปทำครั้งหนึ่งหลายพันเดี๋ยวพี่น้องเกือบ5,000ไปให้เขาทำมาเกือบ5,000ไปทำสีผม ตัดด้วยสระด้วย ทำสีผมด้วยอบด้วย นั่นน่ะ 4-5,000 นั่นแหละพี่น้อง เราก็มากังวลนะกลัวเราจะติดไง เพราะว่าเรารู้สึก2 วันเนี่ยเราไม่ค่อยสบาย มีการแน่นหน้าอกจ้ะพี่น้อง มันแน่นหน้าอกมัน บอกไม่ถูกนะ มันแน่นหน้าอกข้างซ้ายจ้ะพี่น้อง มันปวดปวดมันปวดปวดยังไงไม่รู้ มันเหมือนกระตุกเป็นบางที กินเหมือนเดิมจ้ะ คลิปที่ลงไปเนี่ยก็จะมีคลิปเก่าแล้วก็คลิปใหม่ด้วยนะ คลิปที่ถ่ายทำ อาจจะถ่ายทำวันนี้แต่อาจจะไปลงวันอื่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เดี๋ยวนี้ ชักไม่ค่อยขยันแล้วนะ <laughs> ไม่ค่อยลงคลิปตามวันเท่าไหร่นะ บางทีก็ถ่ายวันนี้ก็ลงวันนี้ บางทีก็ ถ่ายวันนี้แล้วไปลงวันอื่นจ้ะพี่น้อง ถ่ายคลิปเก็บไว้เก็บไว้เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยสบาย ถ้าเกิดว่า ไม่เป็นอะไรเงี้ยก็จะถ่ายคลิปแล้วจะเก็บไว้เก็บไว้ แล้วก็ทยอยคลิปออก ญาติบอก คลิปเธอก็ไม่มีใครดูขยันจังเลยบอกวันหนึ่งลงไม่รู้กี่คลิปกี่คลิป คนก็ไม่ได้ดู คนก็ไม่มีคนดู ก็ถ่ายลงไปงั้นละจ้ะพี่น้อง แล้วแต่คนจะชอบดูเนาะ จะดูไม่ดูก็แล้วแต่ละ เนี่ยมาถึงเวลากินอย่างนี้เราก็มาถ่ายคลิป มันก็ไม่เสียเวลาอะไรเท่าไหร่หรอกพี่น้อง เราทำคลิปเราเวลาเป็นของเราอะเวลาส่วนตัว ทำงานทำการทำอะไรเสร็จแล้วทีนี้เราว่างกินแล้วก็มาถ่าย มันจะว่างตอนนี้แหละ เข้ามาดูไม่มีของขายหรอกนะ ไม่ได้ขายของหรอกนะ ทำคลิปเฉยๆจ้า เพราะคนส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาทำคลิปกันเขาขายของนะเดี๋ยวนี้กบน้อยไม่ได้ขายของนะ ไม่ได้ขายของจ้า <laughs> ไม่มีของขาย แล้วก็ไม่ขายด้วย แล้วก็ไม่ขายของหรอกนะ เราเห็นคนอื่นเขาทำคลิปขายของกัน เราก็จะขายแล้วก็ไม่ขายเพราะว่ามันยุ่งยาก เราจะทำแบบค่าส่งค่าอะไรมันก็แพงจ้ะพี่น้องว่าอยู่ฮ่องกง ค่าส่งมันแพงจ้ะ กิโลนึงหลายร้อย ค่าส่งอะนะ บางคนบอกว่าเธอ ทำคลิปเธอเอาของฮ่องกง ของอะไรก็แล้วแต่เธอเอาของมาขายก็ว่า ให้เราทำของแบบไลฟ์สดแล้วเอาของมาขายอ่ะ ทีนี้ใครจะมาช่วยเราเราทำคนเดียวอ่ะใช่ไหมล่ะ เราทำคนเดียวอย่างนี้แล้วใครจะไปเราแพ็คของใครจะไปสั่งของจะไปซื้อของ เราก็ทำงานบ้านเราซื้อกับข้าวเราก็ไม่ว่างอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ จะให้เรามาทำอย่างนี้อีก เรายิ่งไม่ว่างใหญ่ใช่ไหมล่ะ ใครจะมาซักผ้าทำงานบ้านล่ะ ถ้าเกิดมาขายของก็ต้องไปดูของต้องไปสั่งของต้องไปเอาของ มาแล้วต้องมาไลฟ์สดขายของก็ต้องมาเช็คต้องใครเอามั่งเอามั่งถ้าใครเอามั่งต้องมาเขียนจดไว้เลขที่ ที่อยู่ต้องมาเขียนที่อยู่ไว้แล้วก็ต้องมาแพ็คของ แพ็คของแล้วต้องเอาไปส่งไปรษณีย์อีกล่ะใช่ไหมล่ะพี่น้องไม่ใช่ง่ายๆนะ เราก็ไม่ใช่ว่าจะหาเงินแบบนั้นเนาะ <laughs> เราไม่ใช่ว่าจะมาหาเงิน ไม่ต้องหาเงินถึงขนาดนั้นล่ะมันก็มีกินอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> ไม่ต้องไปหากินแบบนั้นมันก็มีกินอยู่แล้วไม่ต้องเอาเยอะหรอกเอาพออยู่นี่แหละ ก็มีอยู่แล้วน่ะพูดตรงๆเหอะ พูดตรงๆเลยฉันก็รวยอยู่แล้วแหละ <laughs> ไม่รวยมากแต่ก็พอมีมั่งเลยนะใช่ไหมล่ะฉันก็พอมีกินพอได้กินแหละจะไม่ต้องไปทำอย่างอื่น ฉันก็มีกินตลอดชีวิตน่ะพูดตามตรงนั้นนะแต่ที่มาทำคลิปเนี่ย เพราะเราชอบทางด้านนี้เราคือเราว่างเราอยากจะลองเราอยากจะลองทำ เราอยากจะลองทำลองดูใช่ไหมแล้วมันลองได้ในพี่น้องมันไม่ต้องเสียเงินอ่ะ เนี่ยถ้าถ่ายคลิปให้ดูก็ไม่ได้เงินได้ทองหรอกนะจะบอกให้นะ ไม่ได้เงินหรอกนะ เพราะว่าคนดูก็ไม่เยอะคน subscribe ก็ไม่เยอะ มันก็ไม่ได้เงินหรอกนะทำ มาจะครบปีแล้วจ้ะ ทำให้ดูมาหลายเดือนก็ไม่ได้เงินได้ทองแล้วนะพี่น้องนะ <laughs> พูดตามตรงนะ ทำเพราะว่าเราอยากทำแล้วอยากให้แบบ อยากเรียนรู้ว่างั้นเถอะเราอยากจะมีประสบการณ์เราอยากจะเรียนรู้เห็นคนอื่นก็ทำมันก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเราแค่กินถ่ายทำเวลาเราทำกับข้าวเนี้ย บ้านที่บ้านเรากินอะไรเราก็ถ่ายไปเราก็ทำไปใช่ไหมล่ะก็ให้คนดูคนดูก็ชอบดูก็ดูไม่ชอบดูก็แล้วไปชีวิตประจำวันของเราในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็เล่นเล่นมั่ง ใช่ไหมล่ะ เรามีความสามารถในด้านเฉพาะอย่างนี้แล้วจ้ะพี่น้องบางทีกินมั่งเล่นมั่งสนุกเฮฮามั่งอะไรไปคลายเครียดพี่น้องเป็นคนอย่างนี้นะ แต่จะมาให้ขายของอย่างนี้ไม่ไหวหรอกนะขายไม่ไหวหรอกนะ <laughs> ถ้าบอก ไม่หาอะไรมารีวิวแบบ รีวิวอะรีวิวได้อยู่ รีวิวได้แต่จะมาให้ขายของนะขายไม่ได้หรอกจ้า ถ้ารีวิวสินค้าอะไรพวกเนี้ยโอเคจะไม่เป็นไรจ้า ใช่ไหมล่ะถ้าจะมาให้ไลฟ์แบบขายของอย่างนี้ไม่ได้ทำไม่ได้นะจ๊ะบอกไว้เลยนะถ้าใครจะติดต่อมาถ้าเกิดดังนะถ้าใครติดต่อมาจะให้มาขายของไม่ขายบอกไว้เลยนะบอกไม่ขายของแล้วนะ ถ้าจะมาให้รีวิวอะไรให้เนี่ยโอเคนะ <laughs> อะไรก็แล้วแต่ที่มันยุ่งยากก็จะไม่เอานะจ๊ะ เป็นคนชอบแบบธรรมดาธรรมดาจ้ะพี่น้อง ไม่อะไรมากมาย นะบอกตามตรงบอกไว้ก่อนเลยนะ <laughs> เพราะฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยขยันมากเท่าไหร่คือคนขยัน คือเป็นคนที่แบบว่า มันอยู่ตัวพี่น้องคือมันอยู่ตัวคือไม่ต้องอะไรมากมายอะสำหรับชีวิตอะมันเป็นแบบนี้ ไม่ต้องอยากจะได้เรา ทำไมเงินเยอะๆเงินเยอะๆบางคนคิดนะบอกว่า ทำไปเก็บเงินไว้เยอะๆเก็บเงินไว้เยอะมันตายไปมันก็ใช้ไม่หมดมันก็เอาไปไม่ได้อีกแหละพี่น้องใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เราก็มีเลี้ยงตัวเองอยู่นะช่วงตอนแก่นะ มีเงินเก็บอยู่นะ ก็ไม่อดอยากจ้ะพี่น้อง มาทำคลิปก็เล่นๆทำแบบสนุกสนุกทำแบบสไตล์ของตัวเองแล้วก็ทำตามที่เราถนัดอย่างนี้ไง เรามีความรู้สึกแล้วเราทำด้านนี้เราโอเคเราทำได้ เราก็จะทำอันไหนเราทำไม่ได้ เราก็ไม่ทำจ้ะพี่น้องเราทำแบบตามสบายใจของเราอะใช่ไหมล่ะ เนี่ยก็ยังมาเป็นห่วงเนี่ยที่กูจะติดโควิดเนี่ยไม่ใช่อะไร เพราะว่าเนี่ยมันรู้สึก เนี่ยช่วงเนี้ยมันรู้สึกหนักๆนะหนักๆหัวเนี่ย มันเหมือนอาการที่ว่าจะเป็นไข้อย่างนั้นนะพี่น้อง มันมีอาการหนักๆหัวเนี่ย มันเหมือนจะเป็นไข้ แต่มันไม่มีไข้นะ มันเป็นอย่างนี้นะแต่ไม่ไอไม่มีน้ำมูกไม่อะไรนะ <coughs> ก็ยังมาเป็นห่วงนะจะให้ลูกสาวตื่นไวๆจะได้ถามว่าผลออกหรือยัง ถ้าเกิดไม่ติดแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปเช็คไม่ใช่อะไรเรากลัวจะติดนะถ้าเกิดไม่ติดเราก็แล้วเราก็สบายใจใช่ไหมเราก็มีโอกาสไม่ติด ถ้าเกิดว่าติดนะเราก็มีสิทธิ์ติดด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ มาทำให้มากังวลนะเนี่ย <laughs> นอนก็นอนไม่ค่อยจะหลับก็มาคิดคิดคิดตื่นหลายหนแล้วเมื่อคืนเนี้ยมัวแต่คิดกลัวจะติดโควิดจ้า <laughs> เดี๋ยวลองดูให้ลูกสาวสักตอนบ่ายให้เขาตื่นก่อน จะถามว่าเป็นผลออกหรือยังติดไหมตกลงติดหรือไม่ติด ยังไงก็แล้วแต่นะจะรู้อยากจะรู้อะนะจะได้สบายใจเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วจ้าเดี๋ยวจะมาชงกาแฟอีกแก้วหนึ่งจ้ะไปแล้วจ้าพี่น้องแค่นี้จ้าบ๊ายบายจ้า